รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมที่เปลี่ยนชีวิตคนไทยให้แรงสะใจ
อัดเต็มคันทุกเที่ยว บรรทุกหนักสุดๆ ยังไหว
พลังแรงสูงสุด 150 แรงม้า บรรทุกหนักได้เต็มที่ด้วยแรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร
ทั้งแรง ทั้งประหยัด แถมเงียบสุดๆ คันเนี้ยใช่เลย
คุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนสู่ความแรงใหม่หรือยัง Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
การเปลี่ยนแปลงทางด้านโครงสร้างครอบครัวของสังคมไทย จากครอบครัวขยายสู่ครอบครัวเดี่ยว ก่อให้เกิดรูปแบบของครอบครัวที่ต่างคนต่างอยู่ ขาดสายสัมพันธ์ทางด้านเครือญาติ และความเข้มแข็งของชุมชนโดยรอบ
นโยบายของรัฐบาลนะครับซึ่งท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับนโยบายเร่งด่วนในเรื่องของการยุติความรุนแรงในครอบครัว แล้วก็มีนโยบายในเรื่องภารกิจก็คือการเสริมสร้างความมั่นคงนะครับและเสถียรภาพของครอบครัว เราทำงานใน 3 ระดับ ในระดับแรกคือระดับครอบครัวเองนะครับเราต้องลงไปถึงครอบครัว คงจะต้องเป็นการให้ความรู้ในระดับครอบครัวนะครับในเรื่องของการสร้างครอบครัวใหม่ เรามีการทำงานในระดับชุมชนระดับชุมชนเรามีกลไกของกรมนะครับซึ่งเป็นกลไกหลักของกระทรวงเนี่ยก็คือศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน ตรงนี้เป็นศูนย์ที่ทำงานโดยคณะทำงานโดยภาคประชาสังคม อีกส่วนหนึ่งคือในระดับชาติ เรามีคณะกรรมการนโยบายยุทธศาสตร์ครอบครัวแห่งชาติตรงนี้ครับซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประธาน มีหน่วยงานภาครัฐนะครับแล้วก็ภาคเอกชน แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆ ได้มากำหนดยุทธศาสตร์นโยบายในการที่จะขับเคลื่อนมาเป็นนโยบายในทุกมิติ
ด้วยพันธกิจหลักในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัว เพื่อให้ครอบครัวสามารถพึ่งพาตนเองได้ มีหลักประกันคุ้มครอง และส่งเสริมปัจจัยที่เกื้อหนุน ความเข้มแข็งของครอบครัวทำให้กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ได้วางกรอบนโยบาย อันนำมาสู่แนวทางปฏิบัติในการส่งเสริมสถาบันครอบครัวของไทย
เราแบ่งกลุ่มสตรีไว้หลายประเภทเลยนะครับ เราก็มีกระบวนการเรียนรู้นะครับ มีให้องค์ความรู้ เรามีสมัชชาในระดับจังหวัด เรามีทำงานในระดับประเทศและระดับจังหวัด เราจะมีการระดมความรู้องค์ความรู้ต่างผ่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของทุกจังหวัดซึ่งเป็นหน่วยงานของกระทรวงนะครับ ไปสู่สมัชชาสตรี เขาจะรู้ปัญหาว่าสตรีนั้นต้องการอะไรในพื้นที่ในกลุ่มไหนต้องการอะไร ก็จะมีข้อเสนอมา ซึ่งเราก็จะนำไปสู่นโยบายการในการวางแผนที่จะช่วยเหลือสตรีแต่ละกลุ่ม
สตรีถือเป็นผู้ที่มีบทบาทในครอบครัว และมีความสำคัญในการส่งเสริมความเข้มแข็งภายในบ้านโดยตรง ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องส่งเสริมความเข้าใจ ผ่านกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาสตรี อันนำไปสู่ความเข้มแข็งของครอบครัวในที่สุด
ศูนย์ของที่นี่เดิมชื่อศูนย์สงเคราะห์และฝึกอาชีพสตรีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งขึ้นมาเพื่อส่งเสริมอาชีพให้มีรายได้ครอบครัวมั่นคงนะครับ แล้วก็ป้องกันปัญหาให้กับสตรี แล้วก็เยาวชนสตรีที่จะมีโอกาสเสี่ยงเข้าสู่เรื่องของบริการทางเพศ แต่พอมาระยะหลังก็จะเป็นเรื่องมุ่งส่งเสริมให้กับกลุ่มสตรีที่ต้องการมีงานทำเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว
แม้จะเป็นเพียงหน่วยเล็กๆของสังคม แต่ครอบครัวคือจุดเริ่มต้นของปัญหาความรุนแรง ที่สามารถขยายวงกว้างออกไปสู่สังคมในระดับชาติได้ หากเราสามารถยุติปัญหาดังกล่าวตั้งแต่เริ่มต้น ด้วยการเสริมสร้างความเข้มแข็ง และสัมพันธภาพที่ดีภายในครอบครัว ผ่านการส่งเสริมบทบาทของสตรี ผู้ที่เป็นฐานรากอันสำคัญของบ้าน เท่ากับเราได้สร้างความแข็งแกร่งให้กับชาติไปพร้อมๆกัน
ปัจจุบันนี้สัมพันธภาพในครอบครัวเราได้มีการวิจัยแล้วเป็นเรื่องที่ออกมาเป็นในทางเชิงลบเพราะว่าครอบครัวเราไม่ค่อยได้มีเวลาเราคงจะต้องหาเวลาในเชิงสร้างสรรค์นะครับเพื่อจะสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งทำให้เกิดความรุนแรงในครอบครัวนะครับถ้าหากว่าท่านพบเห็นนะครับความรุนแรงในครอบครัวนะครับอยากจะให้ท่านช่วยกรุณาโทร 1300 นะครับสายด่วนศูนย์ช่วยเหลือสังคมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เราจะไม่ยอมรับไม่นิ่งเฉยและก็ไม่ทำความรุนแรงนะครับเพื่อสังคมและประเทศชาติของเราก็ได้มีความมั่นคงต่อไปครับขอบคุณครับ